เดี๋ยว วันนี้จะพาไปดู การติดตั้งดิสเบรก ขายดีมากเดี๋ยววันนี้หนึ่งลำ แล้วเดี๋ยวสายๆจะมาอีกลำหนึ่งจะเป็นซิตี้ตอนนี้ติดตั้ง 2020 อยู่เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่สองคิ้วขาว
ลองก็ค้าง ช่างนัททำอะไรแต่เช้าเลยเนี่ย
อ๋อใส่เบรกให้รถบอสครับผม
ใส่เบรก
ใช่ครับผม
ตัวนี้เป็น กี่ pot
6 pot ครับผมหกใหญ่ใช่ครับ
6 pot เลย pot ใหญ่เลยใหญ่สุดแล้ว
ใช่ครับใหญ่สุดเลยครับผมเป็นจาน35ครับผม
แล้วจาน 355จานใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็คือกลับเบรกหัวที่หัวตำเลย
ใช่โหมันเบรกมันจะนุ่มครับ
อ๋อนุ่มเลย
มันจะไม่แข็งเวลาเราเบรกปุ๊บมันจะนุ่ม
อ๋อ
แล้วเวลาจะคิดเนี่ยปกติถ้าเบรกเดิมเนี่ยเบรกปุ๊บมันจะไหล ไปเลยนี่เราแตะปุ๊บนิดเดียวปุ๊บมันอยู่เลยมันจะไม่ไหล
อ๋อ
ข้อดีของเบรกซิ่งครับผม
แล้วได้ข่าวว่าวันนี้นอกจากคัน Isuzu 2022 แล้ววันนี้มีอะไรอีกเข้ามานัดเข้ามาติดอีก
ซิตี้ครับผมนัดใช่จองคิวมาแต่เมื่อวานแล้วครับ
City จองคิวตั้งแต่วานแล้ว
ใช่ครับ
วันวันหนึ่งเนี่ยเบรก AP ติด ตั้งขั้นต่ำวันถึง 2-3 คันไหมต่อวันเนี่ย
ถึงครับผมสองสามคันใช่ครับสองสามคันต่อวันเลยถ้าใครดูหน้าเพจเราจะรู้
2-3 คันต่อวันเลย แต่ เนาะดูหน้าเพจจะรู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ต้องจองคิวเข้ามาก่อนถูกต้องไหมฮะ
จองคิวใช่ครับผมจองคิวเข้ามาก่อน
นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะติดตั้งเบรกนะครับราคาแพงไหม
ไม่แพงครับผม
ไม่แพง
ใช่ครับคุณภาพ
ถ้าเป็น4 pot อยู่ประมาณเท่าไหร่
25,000ครับผมใช่
25,000 ถ้าเป็น6 pot แบบนี้
35,900 900ครับผม
35,900 นะครับ4 pot 25,900 นะครับ3 pot 6 pot 35,900 ไม่แพงเลยนะครับกับคุณภาพเบรกจากอังกฤษขนาดนี้นะครับสนใจติดต่อมาได้เลยที่คลังแม็กพระราม2สแกงาม54นะอย่าลืม
ใช่ครับ